สองตัว
ได้โซเยอะขนาดนี้นี่เก็บไว้ก็อันตรายครับ
เฮ้ยนี่นี่นี่ไอ้มึงมึงตัวหน้า safe เลยมึงมึงมึงวิ่งมาหากูดิ เอ ดับเบิลยู เอ็ม หนึ่งอยู่หน้ากู
B C S
มันลงมาแล้วมันลงมาแล้วเอ
โอเคครับอัพเลเวลครับผม
ดับเบิลยู เอ็มหนึ่งอ่ะ
อ่า อัพเลย
ร้อยเจ็ดห้าหน้า safe นะครับ
ชิง stat เราเพิ่มมากขึ้นแล้วครับ ตอนนี้เลเวลเราอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดครับผม ก็ก็ถือว่าเยอะครับ
ลง safe หมดแล้วเห็นไหมหน้ากูอ่ะมึงดันมาดิใครอยู่ทางเคลียร์
โอเคไปต่อครับผม ไปไปกันต่อเลยครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปลุยกันเลยครับ อันนี้เลียนแบบของไอ้ปื้มคุณปื้มมาครับผม ไป เมื่อกี้จำได้ว่าเรากดสะพานสีทองลงมาครับ อ๋อจริงดิเราต้องย้อนกลับมาเอาของเออช่างมันนะ
หมดแล้ว
ไม่โอไม่เอาละ อยากรู้ว่าเป็นอะไรก็เล่นเองแล้วมาเอาเองแล้วกันครับ เอือกตาย เราต้องฆ่าใหม่ทุกรอบเลยใช่ไหมเนี่ย ไม่ฆ่าก็ไม่ได้สิ มันตามตูด หนึ่ง สอง
มันหลบแล้วน่ะมึงดันดิ
สามโอ้ไม่ตายเว้ย
ดันนู่นน่ะนู่นดันดิ
ตายซะ
กูยิงโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะยิงกูเห็นไหมเห็นมึงได้ยินเสียงไหมวิ่งไปตามเสียงไปดิ
อืม ยิงมันเรียบร้อย
ทางไปสมอเอ้ยมันอยู่ทางเอเมอรัลอยู่
โอเค
มีโกนครบตัวเดียวเอง
go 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 อู้
ตรงเนินน่ะคือก่อนถึงเนินน่ะ มึงไปอีกไม่ไกลหรอก
ดื่มก่อน
สมอ
เปิดไม่ได้ครับมันล็อกอยู่
ก็ก็ก็ร้อยเจ็ดห้าเมื่อกี้
แต่ว่าต้องมีกุญแจอยู่ที่ไหนสักแห่งในในด่านนี้แน่นอนครับผม
นี่ก็อยู่ร้อยเจ็ดห้าเนี่ย ถถนนถนนข้ามเขาสมออ่ะ
โอ้โอ้พระเจ้า ติดโคสติดโคส
ก็เอ้ยมันแต่แต่มันยังไม่ข้ามนะมันอยู่ฝั่งถนนฝั่งเซฟอยู่อ่ะ
โอ้ย นี่ไง
ลาบาสบอกใจดอนู่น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 มึงเห็นสไนบนเขาไหม
เออ เออ นี่แน่ นี่แน่
ไม่ใช่ไม่ใช่มึงมึงเข้ามึงเข้าเกมมาแล้วมึงเห็นบ้างมึงก็จะรู้เองอ่ะ
อืม นี่แน่ โอ้ ดื่มครับ อ่ะทางนี้ตัน
มันก็สไนสองตัวหน้ากูเนี่ยอ๋อมีคนดักหลังกูอีกตัวหนึ่งเห็นไหม
นะครับมีฮักสไนดักหน้าดักหลังเลย อ่ะมัน sniper ใส่ผมแล้วนี่เน่นี่เน่ มันเสียบผมแล้ว
เฮ้ยด้านหลังกูมีคนว่ะ
ด้านหลังผมมีซอมบี้ครับผม
ไอ พี จี เอส เนี่ยกูเห็นละ
โอ้โหมันทุบกระหน่ำเลยครับผม
แอบ มึงตรงไปอีกตรงไปอีกใกล้ถึงแล้ว
โอ้โห จะอะไรนักหนาเนี่ย ไม่ให้การหายใจหายคอเลยมีพิษด้วย นี่แน่
เซิร์ฟไอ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 ดีมึงข้ามไปประมาณสองเนินอะเจอเลยสองเนินมีสไนสองตัวกูตัวหนึ่ง
อุ้ยตุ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 ย นี่ ดื่มครับ อ่าได้ Undead Lock Keyway น่าจะเป็นอ่าตัวปลดล็อก
มึงเห็นยัง
กุญแจสักที่ไหนสักที่ครับตอนนั้นไม่เอาไงวะ โอ้โห ยืนจังก้าอยู่นั้น มาดวลธนูกันหน่อย
แล้วแล้วใครไม่มีตี้วะ
โอ้ไม่ตาย
ไอหนึ่งทีซีมึงไม่วิ่งไปอ่ะ
ชึกนี่ ผมว่าทางแคบๆอย่างนี้
ไม่ไม่ต้องตี้หรอกมีแคนหมด
สมควรใช้ธนูมากครับผม เฮ้ยใครมาบุกโลก
ไอ้ฟุกไอ้ฟุกฟุกมาช่วยดิฟุกโอเจ็ดห้า
no
ของมันก็บอกว่าของมันสไนบวก
นี่แน่
เอ็ม หนึ่ง
นี่แน่ผมไปก่อนละ
แล้วแล้วแล้วก็มี เอ็ม สี่ ตัวหนึ่ง
เราไม่เราไม่สู้ซึ่งหน้าครับเราไม่บวกครับผม
เขาสมอ เร็วๆแบงค์สไนสองตัวเอ็ม
นี่แน่
หนึ่ง เอ ดับเบิลยู
นี่แน่
มันมีคนจะจับกูเนี่ย
มีเวทไหมไม่มีใช่ไหมไม่มีก็เสร็จชั้นเอา นี่แน่ headshot headshot ยิงหำแตก โอเค กลับโลกของแกไปซะ อ่ามีประตูหมอกครับผม อ่าประตูหมอกอยู่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราไปสำรวจตรงนี้ก่อน
แบงค์อยู่ไหนแบงค์อยู่เขาเซฟเนี่ยเหรอ
จำได้ว่าประตูตรงนั้นมันปิดครับผมเราต้องมาเราต้องคิดว่าน่าจะเป็น shortcut
เฮ้ยมึงอย่าเปิดไมค์ค้างได้ไหม
เฮ้ย monster โอ้โอ้ no โอ้ no
เออเปิดไมค์ค้างทำไมอ่ะ
นั่นไง อู้ ตาย ผมโดนเวทยิงตาย มันมีหลุมอยู่ตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้มาใหม่ อ้าว โอ้ยังไม่ได้เปิดวาร์ปตรงนี้ ผม speedrun เลยแล้วกัน ไม่ฆ่าแล้วพวกนี้ เกะกะครับ
เออมันอยู่ในป่า
โอ้โห
ก็มันจะข้ามไปเขาสมอกูพูดผิดยังไงวะเนี่ย ไอลาวาสยังอยู่เลย ลาวาสดิส
ต้นมหาระเบิดนี่
มันดิสว่ะ ศพพวกมึงยังไม่น่าจะเก็บหรอกกูไม่เห็นมีใครวิ่งเลย
เรา speedrun มาเลย
เอาเหรอ เออดิสไปหมดละ ไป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 เคลียร์วิวดีกว่าปะ
นี่เนี่ย
ตรงไหน
ฮ่าฮ่าโดนระเบิดไปดอก
ใครยิงวะไม่ได้ยินเสียงเลย
ก็ได้เฟิร์สได้ท่า ดีใจครับผม
เลสเหรอ
โอเค นั่งทำทำใจนะครับ
ไม่มีคนยิงนะ
ป่าลุยกันต่อ
โดนอะไรยิงอ่ะ
เราไปลุยกันเลยครับ โอ้ย ไปลุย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 จริงอยากจะจุดไฟนะครับ แต่เหมือนว่า
เฮ้ยพากูออกเซฟก่อนเถอะ
ไฟอันนี้เราจะไม่พอครับผม ไปละ
โอเคโอเคโอเค
ตอดขนาดหนัก
แบงค์ไอ้
กันตุยครับ
แม่งโหว่ะไอ้บิลาดินไอ้เนี่ย
นี่เนี่ย
ถ้ามึงถ้าถ้าถ้ามึงยิงมาตายตัวหนึ่งด้วยมันจะไม่ดิสเมื่อกี้
ตรงนี้มีธนู สอยก่อน
อ่าตอนมา
เอาอู้ ต้องโดดไปสับไอเวทนั้นให้ได้ครับผม
ว้าวว้าวว้าว
โอ้โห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 มากันเพียบเลย ผมยังไม่พร้อมครับ ขอดื่มเลือดก่อน มาใหม่ โอ้ไม่ไหวครับ กระดกต่อครับ
มาครับพี่น้อง ของฝากใจ ไม่น่าเลย
ยืนหาตรงนี้ เอือกอะไรวะมันน่าจะตายแล้วใช่ไหม
ไอ้เมฆไปไหนวะเมฆ มาเด็กเซิร์ฟนี้ไม่มีคน
ทำไมมันไม่ตาย
ร้อยเจ็ดห้าเลยเลยไม่มีคน
ผมต้องวิ่งมาใหม่อีกรอบใช่ไหม ได้ได้
ทำไม อ๋อเปลี่ยนชื่อเหรอ
คราวนี้ผมอยู่ใกล้กว่าเดิมครับผม
ปล่อยเลยไหมรอบหน้าปล่อยเลยปะ
นับหน้าอะไร
อืม
มันเปลืองเลือด สองเนินใช่ไหม
ซับให้หมดครับผม เอาธนูยิงเอาจะดีไหมวะ
เอ้ามีชุดน้ำด้วยใส่ใส่ชุดหมีก่อน ฮะ ผิดผิดแล้วนี่ห้องเคลียร์วิว นัดแรกกูไม่เข้าไอ้เหี้ยไม่ตาย โดนโดนนัดแรกเลยตูม
นี่แค่เนี้ย
ตายเออไม่ตาย
ทางมาแล้ว
เออถ้าพี่ยิงถ้าพี่ยิงมันตายตัวหนึ่งอ่ะก็คือโดนหนักอ่ะ
อืม โธ่ แค่นี้แหละ เสียเวลาไปตั้งหลายที แล้วไปศพไปทิ้งมันนั่นอีกนะ
ไปแล้วกูไปที่เดิมของกู
เฮ้ยชุบเฮ้ยนี่แน่
ว้ายโดนระเบิดกู
โอ้ ย
เฮ
ตาย้
ยชุบฮึบนี่
โอ้
อ๋อเปิด shortcut นี่หว่า
งอกันนี่ยิงเจเลนแบบบ้า
ระวังตกเหวครับ
ออกอ่ะ
ออกหาตายยิงอ้อมเนียนเนียนตก
อีไททานไนชาร์กสามอัน ตรงนี้ครับโอ้ยตกตก
ออกปะ ห้าที่เอาปืนช็อตมา
มันมืดครับผม
เอาปืนบอกมา เปลี่ยนสายเกิร์บอ
มาฟันเลยได้จริงไหมฟันมา
ไม่เปลี่ยนจ้ะ
สับคอขาด
เออมาบนบนบน
เฟรมบัตเทิลไฟนี่สามอันโอเค
ใช้แม็กกว่าตีนะเออ
โยกจื้อ
อ้าวแสดงว่า
จริงไม่จำเป็นต้องใช้ด้วยซ้ำครับเพราะตรงนั้นมีอ่า มีไฟอยู่ครับผมแต่ เพื่อความสมบูรณ์นะครับอ่ะจุดสักหน่อย จุดสักหน่อยจุดสักหน่อย จุดจุด
วิลเลดิน แบงค์ เอาซีแม็กหน่อยพี่เด็กอยากมีแม็กเล่น ไม่ถ่ายรูป
ตุ้มกลายเป็นโกโก้ครันช์อ่ะโอเคเราต้องตอนนี้เราก็ต้องไป
ไม่มีแม็กใช้เลยมีสองแม็กอะ
อ่า แมปโมครับผม โอ้โหครับ
เออไปช่วยบอลไปช่วยบอลเลย
อุ้ยเจ็บ เก่งซิ่งเก่งซิ่ง โอ้โหบาดเจ็บครับผม
หาเลยหาหาเลยหาทนายจะเกิดใหม่
ดื่มก่อน อู้เก่งซิ่ง ซิ่งไปแล้ว นี่นี่นี่
ก็ให้โค้ดเข้าก่อน
เออเหรอเพื่อนไม่ได้ไปช่วย ไป
เบ้เพียบเลยครับผม เรายังไม่โจมตีครับผม นี่แน่นี่แน่ ท่าเดินอีก นี่แน่ นี่แน่ นี่เราก็ทำได้ครับ นี่แน่ มา เหลือตัวแกตัวเดียวละสู้อะไรฉันได้ อืม อืมอืม โอ้ดื่มชนะหรือยังด้านไหนอีกอะ มีอะไรเซอร์ไพรส์อีกไหมครับ อ๋อนี่ไง กระดูก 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 อุ้ยดูชั่ว แค่นี้แหละครับ
ฮะ
Skeleton Lord เลยทีเดียวครับผม เน้นจำนวนมากลุมครับ
มัน เข้าเข้าไปถ้าไม่ได้ยินเสียงสวรรค์ก็กดออกไง เริ่มไหม
โอเค อืม อ่า ตรงนี้มีสวิตช์ครับผม โยก
ตรงไหน
อ่ะ มีอะไรใครทักมา อ่ะ ช่างไปก่อนครับ เข้าไปดูทีหลังครับผม
โดนคนเด็ก มันล้างหลังไม่ปะ
มีบันไดอยู่ตรงนี้
หนีไปทางป่าหนีไปทางป่าเว้ยโอ้ตาย
เอ๊ะ บันไดสั้นแค่นี้เองเหรอ
หนีไปทางป่าไปทางป่า
อ๋อกูเห็นสไนแล้วกูเห็นสไนละป่าป่าหลังตำรวจตรงบังเกอร์
บอนไฟอเฮด บอนไฟอเฮด เออ
เออเห็นแล้วเห็นแล้ว มึงอย่าเพิ่งห่วงศพ
โอเคครับ อ่า เรามาถึงเล่นมาถึงตรงนี้แล้วนะครับก็
ถ้ามึง ชนะเดี๋ยวมึงจะแพ้กู
เราก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ